ใครไม่อายผมอายแทนครับพี่น้องประชาชน อับอายขายขี้หน้าประชาชี นี่ไม่ได้อายแค่คนเดียวนะครับ แต่ลากพวกพ้อง ลากกลุ่มก้อนริ้วล้อของตัวเองเนี่ย ไปอายคนทั้งประเทศ อยู่ๆเฟซบุ๊กหม่อมหลวงจุนเจิม ก็เอาภาพของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ที่ชู3 นิ้ว ไปโพสเฟซบุ๊กแล้วไปถามว่าทำเพื่อใครเพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใคร รักใครชอบใครเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้ ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติ ผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้น ไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยอีกต่อไป ใช้แต่กำลังกายแต่ไม่ใช้สติปัญญา นั่น มันหมายถึงใครครับที่ไม่ใช้สติปัญญา แล้วท่านมีสิทธิ์อะไรไปบอกเขาไม่ควรจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทย3 นิ้วที่เขาชูเนี่ย ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ข้อมูลที่เอามาก็ไม่ได้เช็ค ไม่ดูตาม้าตาเรือ หลับหูหลับตาแชร์มาว่าเขา แล้วไอ้พวกที่คอมเมนต์ที่แชร์ไป ต่างๆนานาว่าน้องเพียวเสียหายอ่ะสุดท้ายเป็นไงครับ ลบโพสต์กันแทบไม่ทัน อับอายขายขี้หน้าชิบหาย มุดแผ่นดินหนีไปเลยครับ กรีดออกมาครับกรีดออกมาเลยครับข้อมูลที่ท่านได้มาเนี่ย มันมั่วซั่ว มันเป็นเท็จมันไม่จริง กว่าจะออกมาขอโทษได้เนี่ย ไม่รู้ว่าจำใจขอโทษหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนกระแสตีกลับกระหน่ำซัมเมอร์ นั่นมันเป็นแผนวอลเลย์บอลมึงเคยดูวอลเลย์บอลหรือเปล่าอย่าคลั่งชาติอย่าบ้าชาติจนมีแต่อคติอย่าหวงแหนคำว่าชาติไว้สำหรับพวกพ้องของตัวพวกท่านเอง ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อให้น้องเพียวชู3 นิ้วจริงๆเนี่ยมัน ก็ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายไม่ได้ทำให้ใครตาย ความหมายคือการต่อต้านเผด็จการเรียกร้องประชาธิปไตยเสรีภาพสันติภาพภราดรภาพ ความหมายมันมีเท่านี้ครับ ไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามใครให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทย คุณไม่มีสิทธิ์ อย่ามายึดชาติเป็นของแค่ตัวเองกลุ่มเดียวกลุ่มก้อนกลุ่มเดียวมีแค่พวกท่านพวกมึงเท่านั้นหรือ ที่เป็นคนรักชาติ อย่าอคติ มีสติปัญญานะครับ ท่านกำลังจะเป็นบ้านะครับ